มากินอ่อมปลาไหลนำกันครับอ่อมปลาไหลใส่ผักไซครับพี่น้องมื้อนี้ขมๆครับพี่น้องมื้อนี้ สายขมครับพี่น้องมื้อนี้พากันไปใส่เบ็ดโอ้ยพอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยฮ้อนๆครับ
เอาอันนั้น หีบเอาบัดนี้มันก็หลุดมือไป
อื้อหือคนเลือดก็มีพร้อม
ไว้เด้ปลูกไว้เด้ หยุดหยุด
ผักไซเอาความนัวครับ สวัสดีครับมีตัวแดนแฟนหนึ่งฮอดสุขุสุขคนครับมาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มากินอ่อมปลาไหลนำกันครับอ่อมปลาไหลใส่ผักไซครับพี่น้องมื้อนี้ขมๆครับพี่น้องมื้อนี้ สายขมครับพี่น้องมื้อนี้พากันไปใส่เบ็ดโอ้ยพอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย มาเด้อครับแฟนครับสู่หม่องสู่บ่อนครับมากินอ่อมปลาไหลใส่ผักไซนำกันครับพี่น้องมื้อนี้ นะจำจักเล็กจักน้อยครับพี่น้อง ตอนสีเช้าครับปลาดุกมีตัวหนึงครับปลาดุกเสียดายพ่อกระเทินเนาะอ่อมใส่กันโหลดสันดอกว่า <laughs> ฮะ จำ มาพี่น้องหาผักข้าวผักปลากินนำกันครับมื้อนี้ผู้ใดเพิ่นกินข้าวกินน้ำเด้อพี่น้องกินอ่อมปลาไหลนำกันครับมื้อนี้ใส่ผักใส่อย่างดีเด้อพี่น้องมื้อนี้บัวน่ะ โอ้ ตอนผักไซครับฝีมือแม่มันสิน แบบบ่ฟักเลยตัวนี้ บัวน่ะ ฮะ ส่วนหนึ่งลงคอส่วนหนึ่งคาเขียวสิบ่ตาเลียวลอกๆที่พี่น้องเอ้ย
อันไหน
ขมๆผักไซบ่มีฝักเลยพี่น้อง
บ่ค่อยอัน
ฮ้อนๆครับ
เอาอันนั้น หีบเอาบัดนี้มันก็หลุดมือไป
อื้อหือ
ตั้งใจ โหด
ขมเดียม
แต่ว่าจะอ่อนๆนี่
บ่ได้ตั้งใจปะนะ เอาลูกน้องไปเด้อเนี่ย
แปลมาพี่มา กินแล้วสิไปใช้ของแปลนี่มานี่มานี่ มานี่มานี่
กลิ่นหอมครับ
แปลแปล ขอที่กิน เอากิน
น้ำขมลำพี่น้อง หยอดผักใส่พร้อมคุณเลิศครับนี่ คุณเลิศก็มีพร้อม
ไว้เด้ปลูกไว้เด้ หยุดหยุด
หอมผักอีเลิศใส่กันพี่น้องว่ามันน้องงัว ความขมความนัวครับ จะกินไปเลยจักหน่อย กินน้ำปลาแดกหน่อยพี่น้องผักไซใส่น้ำ หน่อไม้ครับท่านนี่ สดไปได้ขมมันนั่นพี่น้อง สายขม บัดมีแต่ผักไซเด้อพี่น้อง คุณเลิศบ่ได้หลายปานใดผักไซมาซอย คุณเลิศเอาความหอมครับ ผักไซเอาความนัวครับ อ่อมสดน้ำ <coughs> ตอนปลาไหลกิ่งของพี่น้องเอ้ย โอ้ขมดีพี่น้อง สุดยอดครับอ่อมปลาไหล มาเด้อแฟนครับสมองสุบอนครับมื้อนี้ อ่อมปลาไหลนำกัน <coughs> เพียผักอยู่ข้างล่าง ฮ้อนๆพี่น้อง อายโทษๆเลย ข้างพี่น้อง <coughs> เสียงนกโขกหัวซึ่งหัว น้ำแน่นอนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าขมพอดีมับสดบ่ได้ก็ขมมานานพี่น้อง อันนี้ปลาดุก <coughs> กระดูกมันจะแข็งหน่อยพี่น้องปลาไหล <coughs> พี่น้องก็ยำใส่กันโลด เอ้าเอาเลยคือจำแล้ว โอ้ ต่อแก้นคอรอแล้วพี่น้องก็เดี๋ยวดึงเอาดึงเอา สุดยอดพี่น้องเอ้ย <coughs> มื้อนี้ผักเกษตรแก้งหน่อยพี่น้อง พอมีเพียนี่ล่ะเพิ่นว่าสีหวานๆสีขมๆยำใส่กันไปนำเพิ่นว่า สุดยอดครับพี่น้อง มาลองเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามติดชมครับบ่าวปุ้ยจุผักจุผักครับพี่น้องพาพี่พาน้องครับกินข้าวยามเว้นยามคืนครับพี่น้องเปิดพ้อยามใดเห็นยามนั้นครับบ่เปิดบ่เห็นซะเลยเพิ่นว่า เอามื้อนี้ครับได้เมนูเด็ดๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแล้วครับพาพี่พาน้องกินข้าวถือว่ายามเช้ายามเว้น มื้อนี้ได้ปลาไหลครับอ่อมปลาไหลใส่ผักไซครับหรือว่าคุณเลิศนำเด้อพี่น้องปลาดุกมีตัวหนึงครับพี่น้องมื้อนี้เอาดึกเอาแต่อันปลาไหลครับพร้อมงามเวลายำดูกป๊อบแก๊บก๊อบแก๊บได้สบายครับเป็นตัวใหญ่ลีก็คายออกเด้อพี่น้องเด้ออาจารย์มันสิคาคอครับ เอาผู้ใดตาบอดในเมืองตาได้ครับ ย่างบ่ได้ขอให้แล่นหันเด้อพี่น้อง ผู้ใดขาคดขางอขอให้ขาซื่อกิ่งนิ่งครับ ผู้ใดเป็นโรคเกาต์โรคสิวขอให้ส่วงให้เซาครับ ผู้ใดบ่สมบกสำบายครับพี่น้อง มื้อนี้ลุกก้องแก้งเงินมา ไปหาปลาไหลเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าในตลาดก็ได้ครับ แต่ว่านี่ใส่เอาฝีมือล้วนๆ ครับพี่น้อง ฝีมือแม่วันศิลป์ <laughs> บ่าวปุ้ยถืออันโป่งขี้กระเดียนให้อยู่พี่น้องเอ้ย อ่ะ มาอ่อมดีๆ ครับพี่น้อง ใส่ผักไซครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง โชคดีความสุข อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อพี่น้องเอ้ย ร่ำรวยสู่ผู้สู่คนครับ สำหรับคลิปนี้ครับ โชคดีความสุข สวัสดีครับ จิ้วๆ